หนาวค่ะหนาว สวัสดีพี่น้อง ไปพี่น้องไปย่าง ออกกำลังกายยามมื้อแลง ก็ยามมื้อแลงตัวตอนนี้ก็ไอแลนด์ กูละกล้องข่อย เบิ่งข่อยใส่รถเต็มยศ ใส่เต็มยศพี่น้องเอ้ยบ่ได้บ่ได้หนาว อากาศหนาว มืดแล้วจ้า6 โมงแลงค่ะ6 โมงแลง5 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 โมงแลงแล้วพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศ5 โมง มืดตื้อๆแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวนี้ หน้านี่มันค่ำเร็วมันมืดเร็ว เฮ้ยหนาว มันมืดเร็วจ้าหน้านี่มืดเร็วอีหลีพี่น้อง4 โมงแลงก็มืดแล้ว เบิ่งผ้าพันคอข่อยโลด เป็นผ้าห่มเอาโลด ห่มได้ ห่มได้พร้อม หนาว แต่ว่าบ่ได้นุ่งเสื้อหนาวอีหลีหลีวะ มันก็สิหนาวมันอยู่แหละหมาก็เลย แต่คนยังหนาว มันก็คันมันบอกเป็นก็สิว่า มามีฉันหนาวก็สิว่าแล้วเนาะ หันตัว ชิวหนาว มันสิหนาวอยู่เด้ เบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงจ้าพี่น้องจ้า ชีวิตต่างแดนมันเป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง บ่มีหยังค่ะชีวิตต่างแดน ตื่นขึ้นมาก็กิน ตื่นขึ้นมาก็กินพี่น้องเอายามมื้อแลงก็พากันย่าง ซุมบ่ได้เฮ็ดงานเป็นจังซี่ล่ะ ไม่ได้เฮ็ดงานก็ไม่มีเงิน อากาศยามมื้อแลงจ้ะนี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ เงียบเหงา ซะเหลือเกิน หนาวบ่มีคนปานใด ถึงมันค่ำแล้ว ค่ำแล้วก็บ่มีผู้ใดอยากย่างมื้อนี้ ปกติยายลีก็ย่างซุมื้อล่ะกับหมา ย่างกับหมาจ้า โอ้รถเมล์ไปแล้ว ปกติย่างซุมื้อพี่น้องย่างซุมื้อ มื้อละ20 นาที มื้อละ15 นาที ออกกำลังกายขา ออกกำลังกาย อีหยังก็ พอแบบว่ามาเอาแอร์ อยู่แต่ในบ้านหลายก็อุดอู้ ใช้ชีวิตอุดอู้ ฮะ คือบ่ไป เขาให้ไปเด้ บ้านนี่ดีพี่น้องมึงรู้แหละ คนข้ามถนนเขาก็จอดรถให้คนข้ามให้หมาข้ามพุ่นเด้อพี่น้องพุ่นเด้อ เพิ่นบ่ได้อันนี่เด้เพิ่นจอดให้คนข้ามให้หมาข้ามก่อน บ่คือเมืองไทยเด้ เมืองไทยน่ะปืดปืดบ่จอดเด้ จะทางม้าลายแท้ๆก็ยังบ่จอดบ้านเฮาเนาะเมืองไทย อยู่ต่างประเทศเพิ่นสิจอดพี่น้องเอ้ย ทางม้าลายเนี่ย จอดให้คนข้าม ให้หมาข้าม ให้เกียรติคนและสัตว์ คือหยังนี่ตั๊ว อยู่เมืองนอกอะ ให้เกียรติคนและสัตว์ แล้วก็ให้เกียรติคนและสัตว์ แล้วก็อัน ให้เกียรติหมากับคนกับไอ้เด็กน้อย พี่น้อง เพิ่นให้เกียรติได้ดีตั๊ว เบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงจ้า ไปเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงนำกันพี่น้อง โอ๊ย ยายลีก็หนาวพุ้นน่ะ ใส่ถุงมือพี่น้อง บ่ใส่ถุงมือบ่ได้จ้า มันหนาว สาว เห็นบ่ มืดแล้วเด้พี่น้องหั่นน่ะ ได้ไต้ไฟแล้วเด้นี่ <laughs> ได้ไต้ไฟผู้ให้แล้วเด้พี่น้อง เทิงหัวยายนาลีน่ะ หลอดไฟ โซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์พี่น้องบ้าน นี่ก็หนาวเติบแล้วล่ะ อีกจักหน่อยนี่ ธันวานี่พี่น้อง ธันวานี่สิดับเบิลเลย ดับเบิลหนาว ออกมาข้างนอกนี่ โอ้ ยายลีนี่ใส่รองเท้าบูท ใส่เสื้อกันหนาว เสื้อแขนยาวข้างในอีก หมวกอีก เบิ่งผ้าพันคอข่อยโลด เลิศ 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 บ่เลิศบ่ได้พี่น้อง บ่เลิศก็บ่ได้เนาะ เพราะมันหนาว เฮาต้องวอร์มร่างกายเฮาไว้ก่อน คันเจ็บไข้ได้ป่วยมา มันก็ยากลำบาก ไปหาหมอยากบ้านนี้จ้า มันบ่คือบ้านเฮา บ้านเฮาอยู่เมืองไทยนี่ ไปหาหมอปุ๊บก็ได้รักษาปั๊บโลดเนาะ อยู่นี่เฮาต้องแบบว่าโทรนัดหมอก่อนพี่น้องเอ้ย เฮาสิไปมั่วซั่วบ่ได้อยู่นี่นั่น หาหมอยากจ้า หาหมอยาก เฮาสิไปมั่วซั่วบ่ได้ ไปแบบว่า ขับรถมืดไปเข้าโรงพยาบาลคือจั่งบ้านเฮาจั่งซั้นบ่ได้พี่น้อง เฮาต้องนัดหมอ นัดหมอก่อน หมอประจำตัวเฮาอนุญาตให้ไป เฮาก็สิได้ไป เป็นจั่งซั้นเมืองนอก ก็ยังว่าอยู่เมืองนอกจะเจ็บไข้ได้ป่วยหยังเลย วอร์มร่างกายเจ้าของไว้ดีที่สุดพี่น้อง คือมันหาหมอยากยาก นี่บรรยากาศข้างหลังยายหลี รถแล่น เปิดไฟกันแล้ว ขณะนี้ 5 โมง 5 โมงครึ่ง 5 โมงครึ่งพี่น้อง 5 โมงครึ่งแล้วจ้ะ พ่อใหญ่ไปงานศพมื้อนี้ พ่อใหญ่ลาวไปงานศพ ยายนาลีบ่รู้ว่าลาวไปงานศพ ลาวบ่ได้บอก ลาวบ่ได้บอกล่วงหน้าเนาะ บ่แม่นหั่น อีหยัง พ่อของลูกน้องที่โรงงานลาวตาย พ่อลูกน้องลาวตาย พ่อของลูกน้องเพิ่นตายเนาะ เพิ่นก็เลยไปงานศพ ให้อาลัยเนาะ ถ้าเป็นบ้านเฮาก็ไปไว้ทุกข์กันแล้วพี่น้อง ใส่สูทสีดำ หัวก็สิกลับมาวันนึงหั่นยายนาลีบ่รู้นึกว่าเราไปเฮ็ดงานเฮ็ดตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเห็นแต่เราอาบน้ำทวนทวน ป๊าดโถ โกนหนวดปืดปืดปืด เฮ้ย มื้อนี้ผัวสิไปหยังเนาะคือพากันคือโกนหนวดเนาะสันดอกบ่ได้ถามยายนาลีนอนอยู่คิดว่า ว่าผัวสิไป ออกเดทกับไผเนาะคือแต่งตัวรอเถอะเนาะว่าคิดว่า ยายนาลีนอนอยู่แล้วก็ โกนหนวดแล้ว ปืดปืดปืด ปกติผัวข่อยบ่โกนหนวดเอาเองเด้มีแต่เมียโกนให้ มื้อนี้ลงมือเองเลยค่ะ ตัดผมมื้อนั้นมีแต่แม่ยายลีนี่แหละตัดให้ผัว เรียนตัดผมทรงใดแล้วเอาหมดวะ ว่าสิอันตัดทรงสกินเฮดให้เราอยู่ดอกจากมือนึง <laughs> แล้วบ่เคยตั้งแต่เอาเมียมานี่บ่เคยไปตัดผมเองได้ผัวข่อย แต่เมียตัดให้หมดพี่น้องเอ้ย ไทบ้านหมู่เจ้าเป็นคือไทบ้านข่อยบ่ ข่อยนี่ตัดผมให้เมียโอ้ยข่อยนี่ตัดผมให้ผัว ถาวรเลย18 ปีแล้วตัดผมให้ผัว จักว่าทรงหยังเอาหมดแต่ว่าเมียตัดให้ เริ่มมืดแล้วพี่น้องเริ่มมืดแล้ว มัวเริ่มมืดเริ่มอันนี้แล้ว ชมวิวกันไปเนาะพี่น้องพุ่นนะ ข้างหลัง เงียบเหงาหาวนอนบ่ เงียบมาก ว่ากลับมันบ่รู้ดอก มันบ่แบกแล้วฮอดนี่นึงพุ่นน่ะต้องฮอดพุ่น
โอ้โหเว้ยโอ้โหเว้ย
ฮู้ ฮู้แล้วเนาะ ปกติก็สิย่างยามมื้อเช้าล่ะพี่น้องหาลางเที่ยวันนี้นะมันหนาวโพด หนาวโพดก็เลยย่างยามมื้อแลง ลิลลี่มันฮอดดีสุดเที่ยเด้ มาข่อยก็เลย ลิลลี่แบก ลิลลี่แบก แบก แบก โน <laughs> บ่แบกเว้ย ลิลลี่บ่แบกมามีไม่แบกว่าซั่นวะ sorry sorry คนก็ย่างอยู่ของบ่หลายพี่น้องยามมื้อแลง นี่แม่ใหญ่นั่นย่างอยู่ข้างหลังข่อยพุ่น เห็นบ่ทางหลังยายลีค่ะ ย่างอยู่ย่างเข้าบ้านเจ้าของแล้ว คนหางย่างบ่หลาย กล้องข่อยก็สิย้อนยึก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 พี่น้องขอโทษด้วยจ้าเพราะว่ามือนึงก็ จูงหมามือนึงก็จับไม้ เฮ้ย หนาว ยายนาลีก็มาทักทายพ่อแม่พี่น้องเฮายามมื้อแลงนะจ้า โอ้ยพี่น้องเอ้ย เข้ามากดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ยายลีเนี่ยเถิดนี่ต้นสัตว์นะพี่น้องเฮ็ดคลิปวิดีโอมา3 ปีแล้ว ยังบ่ขึ้นอยู่ <laughs> ผู้ติดตามก็เลยจักเป็นจังได แต่ปานนั้นก็บ่ยอมมันท้อแท้เด้ สู้ค่ะสู้ ยายนาลีก็เฮ็ดคลิปวิดีโอบ่เก่งเนาะพี่น้องอย่า ถือสาเด้อ บ่ได้อัน เรียนอันนั้นอันนี้บ่เก่งบ่เป็นเฮ็ดตาม เจ้าของรู้ล่ะพี่น้องยายนาลีก็รู้ซ้ำนี่ก็เฮ็ดไปซ้ำนี่ บ่มีผู้บอกผู้สอนเฮ็ดเองตัดเอง ลงคลิปเองเว้าเอง คือจังคำมันเผยเพิ่นว่า ทำเองตามเองกินเอง นั่นล่ะแบบนั้นล่ะ เฮ็ดไปสั่นละเกิดมื้อใดมื้อหนึ่งเนาะพี่น้อง ยายนาลีเฮ็ดไว้นี่เกิด มื้อใดมื้อหนึ่งเกิดเฮาตายไป ลูกหลานเหลนหล่อนรุ่นหลังเพิ่นสิได้เปิดเบิ่งเนาะ ว่านี่ตัวยายข่อยได้ไปอยู่นั่นอยู่นี่ ลูกหลานก็สิได้เห็น เฮ็ดคลิปนั่นคลิปนี้ คลิปผู้เพิ่นเฮ็ดกินเฮ็ดเที่ยวเฮ็ดอันนั้นเพิ่นก็เฮ็ดได้แล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่น เฮาก็เฮ็ดตามของเฮานี่แหละเอาที่สบายใจ เนาะพี่น้อง เอาที่สบายใจ ผู้เพิ่น มากดติดตามกด เบิ่งยายเลยยายนาลีก็ดีใจพอแห้งแล้วล่ะจ้า ก็ขอบคุณที่ผู้เพิ่นติดตามเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้จากนาทีเรามิตรเว้า เบิ่งเวลาก่อนพี่น้อง10 นาทีแล้ว เพราะว่าคันมันโดนคันมันยาว คัน20 นาทีจังซี่พี่น้องก็สิเบื่อหน่าย ญาติ FC รำคาญยายลี เว้าดุเว้าได้ พี่จอปากนะเว้าติยายพอสิว่า <laughs> ปกติยายนาลีเป็นคนบ่เว้าเก่งได้พี่น้องอีหลี เป็นคนขี้อายนะจ๊ะลึกๆแล้วนะ ลึกๆแล้วนะพี่น้องยายนาลีสิเว้าสู่ฟัง ลึกๆแล้วส่วนลึกของยายนาลียายนาลีเป็นคนที่ว่าแต่เป็นนักเรียนด้วยกันตอนเป็นนักเรียนด้วยกันพี่น้อง บ่กล้าแสดงออกเป็นคนขี้อาย บ่กล้าแสดงออก <laughs> ไปโรงเรียนนี่อยู่หน้าสั้นหมู่นี่โอ๊ยอยากไปอยู่หลังๆสุดๆพุ่นละยังว่าเป็นคนบ่กล้าแสดงออก เพราะเฒ่าว่าเราเป็นหยังขึ้นหน้าด้านหน้ามึนที่ค่ะ หน้าด้านหน้ามึน เว้าเก่งแท้ว่าติ ลิลี่แบก ลิลี่แบกแบกเร็วแบก เอ้าบ่ทันฮอดหม่องแบกสิลูกไป บ่แบกก็บ่แบกซะนะ ส่วนหมาย่างมาไกลแล้วส่วนหมาย่างกลับ เพิ่นก็บ่ทันฮอดจุดเพิ่นน่ะนะ จุดหม่องเคยย่างอะนะเพิ่นก็เลยบ่อยากกลับ คันฮอดจุดที่เพิ่นเคยย่างน่ะจ้าง บ่ต้องบอกยาก โอ้ยโค้งขึ้นรถ เสียก็บ่นุ่งเด้ มืดคัก มันมืดแล้วเหลียวบ่เคยเห็นพี่น้อง นี่ละฮอดจุดนี่ละ บ่หาแต่บอกกันนั่นส่วนกลับเลยเด้อ
เหี่ยวก่อนมันต้องเหี่ยว
ลิลี่แบ็คนั่น โง่แล้วเห็นบ่
ต้องมาเหี่ยว
เออ บอกง่ายคือหยังนี่ ต่อคันฮอดหม่องเราพี่น้องเอ้ย
มันต้องฮอดที่มันก่อน
เออ ฮอดที่มันอีหลี
มันเงียบไปที่มันก่อน
กล้องยายนาลีก็สะหลุด ติดๆ ค้างๆ เน็ตบ่ค่อยดีพี่น้อง อากาศมันบ่ดี เน็ตก็บ่ดีเนาะจ้า ถ้าอากาศมันดีเน็ตมันก็ดี เมื่อใดแดดดีๆ แต่ว่าหน้านี่มันแดดยากเด้อพี่น้อง มันหน้าหนาว แดดยากอยู่จ้า หน้าหนาวนี่ ไอร์แลนด์นี่ คันพ้อแดดก็แดดบ่อุ่นดอก แดดหนาวคือเก่า แต่เบิ่งปีนี้สิมีหิมะบ่บุพี่น้อง ปีนี้บ่อยากให้มันตกดอก หิมะตกไปไสมาไสลำบาก ลำบากคัก คันหิมะตกอะ ยายนาลีมาอยู่ไอร์แลนด์เนาะ สิอันขายของโง่เจ้าของให้ฟัง ใส่เกิบส้นสูงพู้นแล้ว หิมะตกๆ อะ <laughs> บ่รู้ เกิบรองเท้าบูทส้นสูงเห็นไหม ไปย่างอยู่ <laughs> กลางถนนเนาะ มันเมินวะเนี่ย หัวฟาดพื้นอย่ามันตาย <laughs> โอ้ยเนาะ สันดอก คนอีปึกสันดอก ล่ะพี่น้อง เลือดไหล ใส่รองเท้าบูทส้นสูงๆ เห็นไหม เออ มึกย่าง โอ้ย อีเฉียวอะ คนอีปึกอะ มันกะมื่นสันตัว เกล็ดน้ำแข็งไหมเนาะ มืดแล้วพี่น้อง บรรยากาศเริ่มมืดเข้ามืดเข้าแล้ว หนาวแล้ว ย่างกลับแล้วจ้ะนี่ ย่างกลับแล้วพี่น้อง เฮ้ย ซั่วสิฮอดบ้านแล้วพี่น้อง คลิปนี้ยายนาลีก็จบไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า พ่อแม่พี่น้อง FC สู่ผู้สู่คน เป็นกำลังใจให้ยายลีเด้อจ้าเด้อ กดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามของยายนาลีต่างแดนในเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องผู้เพิ่นติดตามเด้อจ้า ติดตามคลิปต่อไปเด้อจ้าเด้อ โอเคจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย